ออกไปแล้วนะครับสำหรับ GEA สี่ห้าห้าสี่ ซึ่งทางขบวน เจ็ดสองสอง มานะครับชำรุดที่สถานีมะลวนนะครับ ก็เดินตัวเปล่ากลับสถานีสุราษฎร์ธานีเพื่อทำการซ่อมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train เอส อาร์ ที ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ วันนี้มีรถมาจอดที่สถานีมะลวนด้วยนะครับ จอดนิ่งสนิทกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็เป็นขบวนรถสินค้าขบวนที่ เจ็ดสองสอง ต้นทางจากสถานี ชุมทางหาดใหญ่ไปทางสถานีชุมทางบางซื่อนะครับมาจอดอยู่ที่สถานีมะลวนนะครับ ก็ในต้นคลิปนะครับก็จะเห็นเป็นรถจักร GEA หมายเลข สี่ห้าห้าสี่ เดินตัวเปล่าไปทางด้านทิศใต้นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นหัวของขบวน เจ็ดสองสอง ที่ทางขบวนมาจาก สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ โดยอาการ ก็ เกิด เป็นรถจักรนะครับ มีน้ำร้อน บ่อยนะครับ แล้วก็ ใช้การได้เพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ จึงได้ เกิดเหตุชำรุดที่สถานีรถไฟมะลวนและได้มีการ ขอนะครับ รถจักร ใหม่นะครับ ไปซ่อมที่ สถานีสุราษฎร์ธานีครับ เดินตัวเปล่าไป นี่เป็นริ้วขบวน เจ็ดสองสอง ที่จอดอยู่ที่ สถานีมะลวนในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ แล้วก็รอรถจักรมาเปลี่ยนใหม่ จากสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ นี่นะครับที่สถานีมะลวนนะครับ ก็มา ถ่ายกันให้ชมนะครับถึงที่เลยนะครับ วันนี้มาชำรุดให้ เราได้รับชมกันที่สถานีมะลวนกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ รถบสลนะครับก็สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบเลยนะครับ อ้ามล้อแบบลมอัดกับอ้ามล้อลมดูดนะครับ ซึ่ง รถบสลนะครับย่อมาจากคำว่ารถโบกี้บรรทุกปูนซีเมนต์เทล่างนะครับ นี่นะครับที่สถานีรถไฟมะลวนนะครับ ซึ่ง ก็มาอยู่กับบริเวณทางด้าน ทิศเหนือนะครับของปลายชานชาลา สังเกตดีๆนะครับว่ารถจักรก็ไปแล้วนะครับ GEA สี่ห้าห้าสี่ ของเรา เป็นตัวเปล่ากลับไปสุราษฎร์ธานีนะครับไปซ่อม ก็จอดด้วนอยู่ที่สถานีมะลวนนะครับ โดยสถานีรถไฟมะลวนนะครับ ก็เป็นสถานีระดับตำบลของตำบลมะลวนนะครับ ตั้งอยู่ในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ และสถานีข้างเคียงนะครับ ถ้าไปทางด้านทิศใต้ก็จะเป็นสถานีชุมทางวัดทุ่งโพ เจ็ดจุดศูนย์เจ็ดห้า กิโลเมตรครับ และสถานีคลองไทร ห้าจุดศูนย์ห้าสาม กิโลเมตรนะครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณตอนเที่ยงครึ่งนะครับ วันนี้ เจ็ดสองสอง ก็มาช้าด้วยเลยครับ ก็ทำให้มาถึงที่นี่ตอนเที่ยงครึ่งเลยนะครับ บสลคันนี้เป็นบสลสีใหม่นะครับ เดี๋ยวเราข้ามฟากไปเดินทางชานชาลาทางที่สองนะครับ แล้วก็จะเดินไปถึงบริเวณทางด้านท้ายขบวนกันดีกว่านะครับ ไปติดตามกันนะครับผม ครับตอนนี้ก็ข้ามกันมาบริเวณทางที่สองแล้วนะครับ เป็นทางหลีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินกันไปชมท้ายขบวน เจ็ดสองสอง กันนะครับ โดยสถานีรถไฟมะลวนนะครับ ก็มีทั้งหมด สองทางนะครับ ได้แก่ทางด้านซ้ายก็จะเป็นทางประธาน ทางที่หนึ่งที่ขบวนรถทางขบวนผ่านนะครับ และทางที่เห็นทีรีแอดมินเดินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นทางที่สอง ซึ่งเป็นทางไว้สำหรับขับรถหลบหลีกนะครับ ซึ่งก็ทางไฟสายใต้นั้นยังเป็นเส้นทางแบบทางเดี่ยวอยู่นะครับ ก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีการให้ขบวนรถนั้นหลบหลีกสวนกันนะครับเดินกันไปบริเวณท้ายขบวนกันเลยนะครับ ซึ่งขบวน เจ็ดสองสอง ครับ ก็เป็นขบวนที่มีต้นทางนะครับจากสถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ ในจังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็เดินทางออกมาประมาณเที่ยงคืนนะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดปลายทางที่สถานีชุมทางบางซื่อครับ ที่กรุงเทพมหานคร ได้ทำการขนส่งตู้ต่างๆนะครับ ไปยังปลายทางที่ได้กำหนดเอาไว้นะครับนี่ครับ จะมีการต่อท่อลมนะครับ โดยเป็นท่อลมอัดนะครับ แสดงว่าขบวน เจ็ดสองสอง ขบวนนี้ใช้ระบบห้ามล้อแบบลมอัดนะครับ และนี่นะครับก็เป็น ของยาพ่วงมาด้วยนะครับเป็นบทคนะครับหมายเลขหนึ่งสอง หกศูนย์สี่ห้านะครับ ก็ได้ทำคลิปรถบทคไว้หลายคลิปแล้วนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับก็จะหมายถึงของ รถไฟไทยนะครับรฟท สองหกนะครับจะ บรรจุได้ สองหมื่นหกพัน ลิตรนะครับศูนย์สี่ห้าก็แสดงว่าคันนี้เป็นคันที่สี่สิบห้าในบัญชี ซึ่งว่ารถรุ่นนี้มีตั้งแต่หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับได้มีการทำสีใหม่สวยงามเลยนะครับ แล้วก็มี ทางด้านบนนี้นะครับก็จะ คนรักรถไฟจะเรียกว่าไอ้โม่งนะครับ สุดยอดมากเลยครับ เอาพ่วงมากับขบวนเจ็ดสองสองในวันนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น เดียวบสตนะครับ เป็นแคร่เปล่านะครับนี่ จำนวนสามคันนะครับ สังเกตว่ารถบทคนะครับจะคันเล็กกว่าบสลนะครับ แล้วก็มีของฝากมาด้วยนะครับนี่ เป็นบชสจำนวนสองคันนะครับ ได้แก่คันแรกจะเป็นบชสหมายเลขสองแปดสาม แล้วก็คันที่สองนะครับ คันนี้ก็จะเป็นบชส หมายเลข สองสี่เก้านะครับ นี่ครับ และคันนี้นะครับก็จะเป็นรถบพหนะครับ หมายเลขห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งห้านะครับ ซึ่งก็เป็นรถที่พักของพนักงานรักษารถอะไรต่างๆนะครับ และไฮไลท์ของคลิปนี้ครับเป็น ALSTHOM นะครับหมายเลข สี่สองศูนย์สามนะครับ ซึ่งถ้าใครได้รับชมคลิปไปแล้วนะครับคันนี้ได้เคยช่วยขบวนสี่สี่ห้าที่ชำรุดที่ป้ายยศคลองขุด และผมก็ได้ถ่ายที่สถานีคลองไทรให้ได้ ทุกท่านได้รับชมกันแล้วนะครับ ซึ่งการพ่วงท้ายของขบวนเจ็ดสองสองในครั้งนี้ทราบข่าวว่า ALSTHOM หมายเลข สี่สองศูนย์สาม คันนี้นะครับ ได้มีการชำรุดไฟไหม้นะครับ บริเวณ สถานีนาบอนนะครับใน เขต จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ไฟไหม้ห้องเครื่องอะไรต่างๆนะครับ และได้มีการพ่วง ท้ายขบวนเจ็ดสองสองเพื่อ ฝากส่งนะครับ ไปยังบางซื่อนะครับ นี่นะครับพ่วงท้ายขบวนเจ็ดสองสองไปนะครับ ดูมุมนี้เหมือนทำขบวนเองเลยนะครับแต่ว่า จะมีรถบพหกั้นอยู่นะครับ นี่ครับหน้าตรงนะครับ นี่นะครับ ทราบข่าวมาว่าอีกสักครู่ดีเซลช่วยจะมาแล้วนะครับก็ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ ตอนนี้ดีเซลช่วยก็มาแล้วนะครับเป็น GEA สี่ห้าห้าหนึ่ง นะครับ เตรียมพร้อมช่วยขบวนเจ็ดสองสองนะครับออกจาก สถานีมะลวนหลังจากที่ดีเซลหมายเลข สี่ห้าห้าสี่ชำรุดนะครับ ก็เดินกันต่อไปนะครับ ก็มากันบริเวณด้านหน้าริ้วขบวนเจ็ดสองสองกันแล้วนะครับ ก็รอรถจักร GEA หมายเลข สี่ห้าห้าหนึ่ง มาพ่วงนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ทำการ กำลังถอยนะครับมาต่อขบวนนะครับ ครับเตรียมจอด เตรียมเตรียมจะถอยต่อกับขบวนเจ็ดสองสองนะครับ กำลังถอยหลังมาต่อขบวนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต่อขบวนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขบวนเจ็ดสองสอง โดยใช้เป็นรถจักร GEA หมายเลขสี่ห้าห้าหนึ่ง คงทำการแทนรถจักร GEA หมายเลขสี่ห้าห้าสี่ ที่ชำรุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราเป็นพระเอกม้าขาวของเราเลยนะครับ มีระฆังด้วยนะครับเนี่ย ซึ่งใช้ระบบห้ามล้อแบบลมอัดล้วนนะครับสังเกตได้จาก ตรานี่นะครับจะเป็นตราวงกลมสีแดงล้วนเลยนะครับ เลขสองที่เห็นด้านหน้านะครับก็จะเป็นแคปทำการแคปที่สองนะครับ ตอนนี้ก็จอด standby นะครับทำลม รอออกจากสถานีมะลวนนะครับ นี่ครับนี่ อ๋อมีเครื่องบินบินผ่านพอดีเลยนะครับนี่ ซึ่งสถานีรถไฟมะลวนตั้งอยู่ใกล้ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีนะครับจึงได้มีการ มีเครื่องบินบินผ่านนะครับนี่ จอดรอทำลมนะครับ แล้วก็เมื่อลมได้พิกัดก็จะทำการออกจากสถานีมะลวนนะครับ สีสันสวยงามจริงๆเลยนะครับรถจักรคันนี้แอดมินชอบมากๆเลยครับ วันนี้ขบวนเจ็ดสองสองยาวเหยียดจริงๆเลยนะครับ รถพ่วงก็ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบคันได้เลยนะครับ ควันนี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ในกล้องไม่ทราบนะครับว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ใกล้น่าจะได้ เวลาปล่อยออกจากสถานีมะลวนนะครับ จะมีการเปิดหวีดเคลื่อนออกจากสถานีมะลวนแล้วนะครับ หลังจากที่รถจักร GEA หมายเลขสี่ห้าห้าสี่ชำรุด และได้มีการส่งให้รถจักร GEA หมายเลขสี่ห้าห้าหนึ่ง ทำขบวนแทนนะครับ ขบวนออกไปแล้วนะครับ ขบวน เจ็ดสองสอง ชุมทางหาดใหญ่ชุมทางบางซื่อใช้รถจักร GEA หมายเลข สี่ห้าห้าหนึ่ง ตามขบวนแทนรถจักร GEA หมายเลข สี่ห้าห้าสี่ ที่มีการน้ำร้อนและเครื่องยนต์ทำการใช้ได้แค่เครื่องเดียว โดยมีรถจักร ALSTHOM หมายเลข สี่สองศูนย์สาม พ่วงท้ายส่งซ่อมบางซื่อ ทางขบวนออกจากสถานีมะลวนไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มาเข้ามาติดตามรับชมในคลิปคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะได้ลงไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลากันไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ